วันนี้เรามาตรวจเช็คแอร์นะคะ
โอ้ฝั่งนี้ก็รั่วเยอะนะ
รั่วซ้ายรั่วขวา
โอ้
แอร์รั่วทุกๆสองปีนะ อันนี้รั่วครั้งที่สาม รั่วรั่วสองครั้งนั่นคือเคลม อะไหล่นะคะ เคลมอะไหล่ของศูนย์แคเรีย อ๋อ ยี่ห้อนี้เป็นแอร์ยี่ห้อ แคเรียร์ X-Inverter นะคะ
มีรอยรั่วอยู่แล้ว แต่อยากรู้ว่ามันขึ้นทั้งหมดกี่จุด เอานะ
อืม
มาดูจุดรั่วกัน ดูดิ บูดเลย
อืม
สามจุด
แต่
อ๋อ
รูมันใหญ่เนาะ
ขวานะครับ ฝั่งซ้าย ที่เป็นน้ำมันมันน่าจะไหลมาหรือเปล่ามันน่าจะไหลมาทาง ซ้ายยังไม่ขึ้น นี่ขวาขวายังไม่ขึ้นรั่วแต่ซ้าย
ตรงนี้หน่อยเดี๋ยว
นะ
ไว้แช่ใช่ไหม
เอาไว้นอนแช่
แต่หนูได้ใหม่แบบ
เดี๋ยวขัดอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จ
เอาที่มัน เก็บได้อะค่ะ มันเทอะทะมากเลย
เหรอ
มัน
ใบนี้กี่ตังค์
มันขนยาก
เป็นพัน
พัน
ต้อง
ไฟแรงไปก็ทะลุ ไฟน้อยไปก็ไม่ไม่ติดดีฮะ
จะล้างระบบนะคะ
เรียบร้อย
สีเหลืองเหลือง
ผ่านไหมผ่านไหม รอบแรกครับ ปึ๊บ สนใจไหม ยังนิ่งอยู่อันนี้เป็น เป็นท่อที่มัน ที่ไม่มีฟินคอยที่ไม่มีท่อบุ้งบุ้งมาแล้ว อืม
ไฟฉาย
นิ่งครับ ได้ไม่ติด ตามเนี่ย สี่เส้นกี่หมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาท หมื่นต้น คนดำเนี่ย
เดี๋ยวจะมาพ่น พ่นสเปรย์วานิชนะคะ กันรั่วซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นแผ่น ป้องกันสีนะคะมัน มัน ละอองเข้ามาที่ฟินคอย มันจะพ่นซ้ายขวา ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวประกอบได้เลย ไม่นานนะคะแป๊บเดียว
กำลังแว็ก ระบบสูญญากาศอยู่นะครับ ซึ่งแว็กไปได้ประมาณที่ ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ถ้าค่าไมครอนไม่ขยับแล้วก็จะ เติมน้ำยาต่อไปนะครับ การเติมก็จะเติมเป็นแบบลักษณะของ เติมเป็นคว่ำถังครับ ได้ที่แปดร้อยสามสิบสองไมครอนนะครับ แว็กที่ยี่สิบนาที เดี๋ยวก็จะ เติมน้ำยาแล้วนะครับ กินน้ำยาอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งพัน อีกยี่สิบกรัมนะครับ นี่ โอ้ย มีรั่วนะครับ เช็คละ ปิดไมคอน ปิดปิดปิดตัวนี้ ไปแล้วครับ นี่ สองร้อย สามร้อยกรัม สี่ร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อยแล้วครับ เก้าร้อยกรัม ไก่ละห้า ปึ๊ด โอเคพอละ เดี๋ยวเราจะรันเครื่องแล้วนะครับ น้ำยาก่อนรันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า พี เอส ไอ นะ เครื่องรันแล้วนะครับ เก้าสิบเอ็ด สตาร์ทครั้งแรกนะครับ จะดิ่งลงหน่อย สักพักเมื่อมีโหลดครับจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ กระแสวิ่งไปที่ สามจุดศูนย์ แอมป์ แรงดันตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ อุณหภูมิที่ตั้ง test ต่ำสุดที่รีโมท ค่อยๆขยับขึ้นนะครับ น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ก็จะอยู่ระหว่างที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบ กระแสกินอยู่ที่ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ของ Carrier X Inverter มาดูคอมเร่งสูงสุดนะครับ เนี่ยได้ที่ สิบ องศานะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า พี เอส ไอ นะครับ ส่วน กระแสที่ได้ เจ็ด แอมป์ สูงสุดที่ เจ็ดจุดสาม ครับ ตอนนี้วิ่งไปที่ เจ็ด แอมป์ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ปล่อยไม่เติมเพิ่มครับ เติมตามน้ำหนักของโรงงาน นะฮะ สี่ เจ็ดจุดสอง แอมป์นะครับ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด พี เอส ไอ
เดี๋ยววัดอุณหภูมิหน้าเครื่องนะคะ เท่าไหร่
สามเมื่อกี้ได้สิบสอง
มันมันสวิงไง
สวิงไง
สิบสองสิบสาม
สิบสามองศา return
ค่าเครื่องสิบสอง
return ยี่ห้า
return ยี่สิบห้า
ยี่หก ยี่หกยี่เจ็ด
อ๋อ
ยี่เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่แปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดองศา return ยี่สิบแปด